งวดวันที่16 เดือนเมษายนนี่เนาะ
จ้า จ้านั่นใครไม่รู้เขาว่า
เอา
ยายเลขมันจะออกหกหกกับหกสามเด้อเขาว่า
มันฝันมันครึ่งหลับครึ่งตื่น
จ้าเอ่อเลขจะออกแล้วเขาว่า
เอา อ๋อ
หกกับหกสามเขาว่า
แล้วก็กดติดตามที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับ
อ่าสวัสดี
ใช่ครับผม
สวัสดียาย
จ้า
โอ้ผมหาจะมาพ่อนี่ คุณยายซื้ออีหยังเนาะครับผม
อืมไม่ได้ซื้อซื้ออย่างพัด
ยายพัด
ยายพัด
ยายยายพัด
อื
ยายพัด ยายพัด
จ้ายายพัด
ม
แต่หลวงพ่อตั้งชื่อให้ยายสุพรรณ
ยายสุพรรณ
ยายสุพรรณอื
จ้า
อืม ยายสุพรรณ
มกะ
ยายสุพรรณนี่ เดี๋ยวจะให้ยายสุพรรณเล่าเรื่อง ตอนเลยอยู่กับหลวงปู่ปู่สวงก่อน
จ้า
อ
เราเป็นคนืปฏิบัติหลวงปู่สวงเลย
ม อ๋อ
เออ บอกให้ฟังแน่ยาย
ครับไอ้ไอ้ที่พูดไปพูดมาเนี่ยคือ
สุรินทร์
คุณยายเคยได้ปรนนิบัติหลวงปู่สวง
จ้า
สสมัยตอนท่านมีชีวิตอยู่
ครับ
จ้า
ครับ
อืมอ่ะคุณยายลองเล่าให้ฟังหน่อยครับ ปู่สวงเป็นคนแบบไหนครับ
อ๋อเป็นคนแบบไหนเนาะก็มาก็ให้ อันนี้หุงข้าวหุงนั่งให้กินธรรมดาไปเนาะ
อ๋
อ่าครับ
จ้าทำจังหันทำหยัง
อ
เพิ่นสอบให้เลขให้เบอร์อยู่บ่อยู่นี่
จ้า
อืม
เวลาคอคอกับลูกพ่อก็ให้เขียนให้เนาะแต่เวลาคนอื่นให้แล้ว ให้แต่คอยละเขียนให้เพิ่น
อืม อื
อืมจะเป็นคนเขียนให้เขียนให้หลวงพ่อหลวงพ่อบอก
ม
จ้า
แล้วก็เขียนให้
จ้า
เขียนส่งให้คนอื่น
อืม
จ้า
อ๋อ นี่ล่ะ
ตอนนั้นก็บ่ฮู้จักเกณฑ์จักอิหยังเออสเกณฑ์เลขนะพอดี
ครับ ครับ
ครับ
ลุงพ่อและผู้ใดเออเพิ่นรู้ฮู้จักสเกณฑ์นะทีนี้ก็เพิ่นลุงพ่อเพิ่นโยนให้เนาะอันนี้กระดาษนะ
ครับ อืม
กระดาษเป็นแผ่นนะ
อ๋อ ครับ
ครับผม
อืม
อืมผู้ใดเออเพิ่นเขียนนะกับเพิ่นให้หลวงพ่อหลวงพ่อก็โยนให้ค่อย
ครับ
คุณคุณยายเคยได้โชคได้ลาบกับหลวงพ่อ
ครับผม
จ้า
บ่อยไหม
บ่อยแหละ
บ่อยอ๋
บ่อย
บ่อย เป็นคนเขียนเลขก็ต้องได้
อ
จ้า
โชคด้วยเนาะ
อ๋อเป็นคนเขียนเลขเองเนาะ
จ้า
ครับ
ครับผม
อืม
นี่ก็ลูกชายเพิ่นก็ถูกสามใบ
อืม ถูกเลขสามใบ
จ้า
เลขสามใบ
รางวัลที่หนึ่งบ่
เงินเพิ่นบ่
บ่ง
สามตัวนะ
งวดนี้บ่
จ้า
งวดที่ผ่านมานี่บ่
จ้า
โอ้ย
นั่น
สามตัวท้าย
เลขในรถแหละ
อ๋อครับ
ครับ
ทีนี้ผมได้ข่าวจาก Khon Surin TV
ครับ
บอกว่าคุณยายนี่เคยตายแล้วฟื้น
อืม
ใช่ไหม
จ้า
เออเล่าให้เขาฟังแหน่ยาย
นานนานหรือยังคุณยาย
ตั้งแต่เด็ก
ตั้งแต่เด็ก
อืม
อืม
พ่อเขาถือผลไม้นะในป่านะ
ครับ
ครับ
จ้าเครื่องบ้านแหละพ่อเพิ่นไป อันนี้สองคนกับลุง
ครับ
ครับผม
เพิ่นห้ามมาตอนนี้ก็ค่อยก็เห็นเพิ่นถือผลไม้เนาะก็วิ่งไปเอานะ
อืมถือ
อืม
พ่อก็พ่อกับลุงก็โยนเนาะทีนี้พ่อก็โยนจ้าแบกไม้สองคนแต่
แบกไม้เพิ่นแบกไม้มาสองคนน่ะ อา
อืม
ลุงเพิ่นเพิ่นยังบ่ทันโยนโยนแต่พ่อแหละ
ครับ
อืม
ครับ
เขามองไม่เห็นเนาะเขาก็โยนเนาะ
อืม
อ๋อ โยนโยนไม้
จ้า
โยนไม้คือแบกหามไม้
แบกแบกหาใหม่สอง
แบกจ้า
หามเสา
คน
หาม
จ้า
อืม
เสา
โมเมนต์สาวเครื่องเครื่อง
เอ่อ
คือ
บ้าน
เครื่องเครื่องใหม่
คือ
จ้าจ้า
อ่า
เครื่องใหม่
อืม
เพิ่นไปถากมา
มา โยนโยนลงมาถือคุณยาย
จ้า
อืม
ครับผม
อืมแล้วก็
สลบ
จะสลบ
จักมือครับ
ไล่เว้ยหาหกมือวะ
หาหกมือ
ห้าหกมื้อ
อาทิตย์หนึ่งเลยเนาะ
เอออาทิตย์หนึ่งกับเขาว่าสิเอาไปเผาแล้วก็แต่ก่อนเพิ่นห่อศาสตร์แบบนี้แหละเนาะ
โอ้ อ่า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 
เออศาสตร์ที่ทำเอง
ใส่โล่งบ่ใส่โล่งไหวบ่
บ่ไม่ได้ใส่
สมัยก่อนมัน
สมัยก่อน
สมัยก่อนบ่มีดอกเด็กเนาะเขาบ่
ห่อสาด
อืม
ครับ
ได้ใส่โลงดอกจ้า
หรือว่าสลบอยู่นั่นเห็นอย่างนี่ไปใส่ในบ่
จ้า ไปฮะเนาะไปไปถึงก็ไหว้นี่พระที่มันมีสามหัวนะ
อืม
ไปไหว้เขา
อ๋อ
พกชั้นว่า
ครับผม
ก็ค่อยไปก็ค่อยไหว้เขาก็เขายื่นน้ำให้เนาะ
อืม
ยื่นน้ำให้จอกหนึงว่าให้ไปสัตว์
ครับผม
ใครใครใครยืนนำให้
เนี่ยลุงลุงปู่วะอ่ะ
หลวงปู่
อ๋อตอนตอนตายไปปุ๊บนี่สลบไปเนี่ยคือไปเห็นหลวงปู่
จ้า จ้าก็เดินไปจ้า
เอหลวงปู่
จ้า
เออหลวงปู่ให้น้ำกิน
จ้า
ครับ
เขาให้น้ำเขาไม่ได้ให้กิน
อืม
เขาให้เอาไปให้พวกเขาเขาข้างไว้นะ คนใต้นะ
อืม
อ๋อเห็นเห็นคนคนตายน่ะ
เขาข้างไว้จ้าจ้า
มีลักษณะรูปร่างหน้าตาเป็นยังไงครับ
โอ้ยมีแต่ผู้หญิงแก้ผ้ากับห้องนึงกับผู้ชาย ห้องนึงกับผู้หญิง
อ๋ออ่ะขังขังแยก
ข้างไว้เลยนะเขาข้างไว้นะทีนี้ก็เขาเอาไปก็เขาว่า
ขังแยกเลย อืม
ไปไหว้เขาก็ทีนี้หลวงพ่อไปไหว้เขาก็เขากราบเขาสามครั้งเขาก็ยื่นน้ำให้จอกนึง
ครับ ครับผม
ยื่นให้ก็ว่านู่นไปให้พวกนั่นกินก็ว่าก็เอาไปสาดใส่เขาก็ว่า โอ้ยเขาว่ามันมันสาดน้ำร้อนใส่เลยนะ
อ๋อ
พวกผู้หญิงนะเขาข้างไว้คนละห้อง
แก้ผ้า แก้ผ้าหมดเลย
จ้า
ครับผม
ไอ้ไอ้ตรงที่ไปเนี่ยมัน
จ้า
ยายคิดว่าเป็นเป็นอะไรตรงนั้นอ่ะ
เป็นเด็กอะเนาะเป็นเด็กเขาถือเออเขาจับ
ไม่ไม่ไม่ไอ้ตรงที่เห็นเนี่ยคือ ชั้นที่ไปนรกหรือว่าในสวรรค์
นรก หรือสวรรค์
ในสวรรค์หรืออะไรบ่ในสวรรค์หว่าอ่าขึ้นไปสามเออในหกชั้นหรือเจ็ดชั้นบ่ขึ้นไปนะขึ้นไปไหว้
อื
น่าจะเป็นสวรรค์เนาะ
กราบพระนะ
ม
ครับ
สวรรค์ทำไมต้องขังด้วย
จ้ะ
อืม
แต่แต่ครั้งคนคนที่ตายน
เออ
ขังค
ะ
อืมอืม
นอื่น
เขาค้างไว้นะคนอื่นแต่ยายเขาไม่ได้ขัง
ขังคนอื่นแต่ไม่ได้ขังยายเนาะ
นั่นแหละ นั่นแหละ
อ๋อ
จ้ะ
ครั้ง
อืม
ครั้งคนที่ตายวิญญาณที่ตายไปแล้ว
จ้ะ
อืม
อืม
ตายนะผู้หญิงก็ไว้แต่ผู้หญิงผู้ชายก็ไว้แต่ผู้ชายนะ
อืมอืมอืม
เออทีนี้
แล้วยายยายเคยเห็น ไอ้ไปไปเห็นตรงที่เขาปีนต้นงิ้วอะไรไหม
ครับ
<laughs> ยังไม่ได้ไปนานเลย
เอาเหรอ
จ้ะเขาก็ยื่นน้ำว่านู่นไปให้พวกนั่นนี่ก็สาดไปสาดไปเลยเนาะก็เอาจอก
เออ เออ
ครับผม
มาให้หลวงพ่อใหม่ทีนี้ก็ก็ว่าไปไปกลับบ้านว่า
อืม
อืมก็ให้
อืม
ก็ว่า
กลับบ้าน
ให้เข้าบ้าน
อย่า กลับมาก็ตอนตอนไปนะคนกรีดนะ
ครับ
ตอนไปก่อนกลับนะโอ้ยอันนี้น้ำอะไร
อืม
<laughs> เต็มในป่าป่าใหญ่เลยนะเดิน
ลัดป่าลัดดงมาเลย อ๋อ ครับ
ใครมาส่งใหญ่
เดินมา
ใครมาส่ง
มาคนเดียวอะ
มาคนเดียว
จ้า
เอาผมเคยได้ยินเขาเล่าว่าจะมียมทูตอะไร เคยเห็นยมทูตไหม
จ้ะ ยมทูตเขาพาไปนะตอนแต่ก่อนจ้า
อ๋อ ตอนไปเนี่ยคือพายมทูตพาไป
จ้า
ครับ
อืมแต่ตอนกลับเนี่ย
สองคนจ้าตอนกลับกลับคน
กลับเอง
กลับเอง
เดียว
ไหว
อ๋อ
ยมทูตนี่บอกเขาทาแล้ว
ทีนี้ ทีนี้ก็กลับมา โอ้ยมีแต่ป่าใหญ่เนาะมีแต่ต้นไม้ใหญ่
ไม่ อ๋อมีแต่ป่าใหญ่แล้วทำไมถึงกลับมาถูก
ๆเลย กลับมา <laughs> ไม่รู้ กลับมาโอ้ยว่าจะไปทางไหนเนาะใน
อืม
เดินมาเนาะ
อื
ครับ
เดินมากับพอดี
ม
พอแต่มาถึงเป็นยังไงยาย
จะ
พอแต่มาถึงแล้ว ยายก็
มาถึงกับพอดี เขาว่าเขาจะเอาไปเผาแล้วเนาะ
อื
อ๋อ
เออทีนี้ก็ตาพวกอะไรเขาเปิดออกเนาะ
ม
เปิดรถเปิด
อ๋อกำลังจะเผานั่น
จะจะเขาจะเผาแล้วเปิด
เปิดศาสตร์ออก
เออ
สาดออกกับเขาเอาอะไรนำขมิ้นนะไปรด
เออ
เอาน้ำขมิ้นน้ำมะพร้าวล้างหน้าล้างตานั่น
รดนะ จ้าจ้า ทีนี้ก็เขาว่าเห็นตรงนี้เนาะตึกตึกตึกเขาตานะก็เลยเขามาจอดอันนี้นี่เขาเป่านี่
อ๋อไอ้ตรงคอน่ะ อ่า
จอดตรงนี้ขาด อันนี้ขาดฟันหักหมดเลย
อืมยายยังเป็นรอยอยู่เนี่ย
จ้านี่
ยังเป็นรอยอยู่เลยเป็นแผลเป็นเลยเนี่ย
ใครใครใครทำน่ะ
แต่ยายไม่ได้ไป
อ่ะเราทีนี้ยาย
อ่าเอา
แบบนั้นนะ
ยายครับมาถึงตัวเลขความฝัน
จ้ะ
อืม
แล้วสิเอาวันที่สิบหกนี่ได้ป่ะเที่ยนี่
เออเอาเล่าเล่าความหลัง
เออ
สิบหกเมษายนครับยาย
เขาว่าหกหกกับหกสามไม่รู้ จริงก็ไม่รู้เขาบอก
หกหกกับหกสาม
หกหกกับหกสาม
จ้ะ อืม
อืม
งวดนี้บ่ยาย
จ้ะ
งวดวันที่สิบหกเดือนเมษายนนี่เนาะ
จ้ะ จ้ะ
เอา
ษา
ตัวเลขนี่คุณยายได้มาแบบไหนครับ
เขาบอกนะ ตอนนั้นใครไม่รู้เขาว่ายายเลขมันจะออกหกหกกับหกสามเด้อเขาว่าเมื่องวดนี้
อ๋อเหมือนเหมือนฝันอย่างนี้บ่ยายเหมือนเหมือนฝันมันครึ่งหลับครึ่งตื่น
จ้าฝันนะ จ้า
ครับผมมีคนมาบอกเนาะ
อ๋อ
ไม่รู้จริง
มาบอกยาย
ยายชอบครึ่งหลับครึ่งตื่นเด้
ไม่รู้
อ
หกหกกับหก
มีจะคน
ืม
สาม
คนตะโกนบอก
จ้า
อืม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 
เรื่อยๆ อ่า
ตอนนั้นก็เกือบจะได้รางวัลที่หนึ่งเลยเนาะหลวงพ่อให้ก็เลยไม่ได้
ครับ
มันผิดตัวเดียวนะว่าเลขสามว่าแต่เลขแปดข้างหลังนะ
อืม ผิดตัวเดียว ครับ อืม
ตอนนั้น
หกหกกับหกสามเนาะค่ะงวดวันที่สิบหกเมษาเด้อค่ะ
จ้า
ยายสุพรรณเนาะอ่า
ยาย
จ้า
คุณยายสุพรรณ
สุพรรณ
ก็ว่าเลขรถนำว่ามันอันนี้ไปห้าห้าแปดก็ออกแล้วเก้าห้าก็ออกแล้วทีนี้ก็นั่นสี่สี่เจ็ดเก้าพอดีลูกเขาว่าเขาจะซื้อสี่เจ็ดเก้าแล้วแต่มันไม่มีก็เลยได้เก้าเจ็ดสี่
วัน อ๋อ อืมเลยถูกเลย
สี่
จ้าเลยถูกสามใบ
ถูกสามใบเลยงวดเมื่อกี้
อื
จ้า
เอองวดที่ผ่านมา
ม
จ้า
ครับผม
แต่ว่างวดนี้คุณยายบอกว่าเครื่องรับเครื่องตื่น
จ้า
หกหกกับหก
แม่นครับ
เหมือนมีคนมาตะโกนบอก
สาม
จ้า
อืม
เขา
ครับผม
หกหกกับหกสาม
ว่าเลขมันจะจ้าเขา
แม่นครับ
เอาเอา
ว่าเลขจะออกแล้วเขาว่า
อ๋อเลขจะออกแล้ว
เลขจะออกแล้ว
หกหกกับหกสาม
เขาบอกว่าหกหกกับหกสามเขาว่า
อ๋อ
อืมอืม
ไม่รู้
ไอตัวที่ว่าคนมาบอกเนี่ยเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายครับ
ผู้ชาย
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 จ้า
มาบอก อ๋อ
อืม
ผู้ชาย
ฟันได้จักมือละค่ะ
สองสามเลยว่าสามแล้ว
สองสามวัน
อ๋อสอง
สามมือ
จ้า
สามวันเนาะค่ะเนาะ
สองสามวัน
อ่ะ
อืม
ต่างงวดว่า
เดี๋ยว
ต่องวด
ฝันต่อ
ขอ
เลยค่ะต่องวด
งวดอืม
อ่ะเนาะยายเนาะ
จ้า
ครับ
เดี๋ยวสิให้ยายเบิ่งบัดเทื่อนี้ว่าเลขตัวนี้ล่ะเนาะเลขตัวนี้มันบ่ยาย
เนี่ย
นี่บ่ที่ว่ายายฝันได้
จ้า
อ๋
ถือถือยายยาย
อ
อัน
ยายถือไว้เลยครับ
เลขสแกนยังไม่ได้สแกนนะเลขที่ออกนะยังไม่ได้สแกน
ยังไม่ได้สแกนเลข
อ่าอ่าอ่ายายถือแบบนี้ไว้ครับ
อ๋ออ่ะตัวนี้ก่อนเนาะยายเนาะ
จ้า
อ่ะตัวนี้ก่อนนี่แหละอ่ะ
จ้า
เลขที่คุณยายสุพรรณให้
อืม
ในงวดประจำวันที่ 16 เดือนเมษายนนี่เนาะ
จ้า
ครับผม
ก็คือเลข
หกหกกับ
อ้าว
หก
หกสาม
หกสาม
เดี๋ยวเงี้ย
จ้า
หกหกกับหกสาม
จ้า
หกสาม
อืม
แต่เขาบอกไปรู้จริงก็ไม่รู้เออ
อืมเขาบอก
อ๋อ
จะจริงหรือไม่จริงไอ้นี้ก็
จ้าก็ไม่รู้
ครับ
ถ้าชอบก็ตาม ถ้าไม่ชอบก็ผ่านเด้อ
จ้า จ้า
ครับ
ครับผม
อืม
อืม ฝันมาต่องวดเลย
หกหกกับหกสาม
จ้า
ครับผม
คุณยายสุพรรณใต้มาเก็ตมือแล้ว แล้วก็ฟื้น
ตายแล้วฟื้นเนาะ
ตายแล้วฟื้น
ใต้แต่ละฟื้น ถือว่าเราตื่นขึ้นมาบอกเลขนี่แหละ
ตื่นว่าบอกเลขเลย
ค่ะ
หกหกกับหกสามนี่แหละ
อืม
อืม
เนาะ
ครับผม
จ้า
อ่ะโอเคเนาะคุณยายเนาะ
ครับผม
จ้า
อ่ะต้องขอบคุณคุณยายหลายคุณยายสุพรรณนะครับ
จ้า
ผม
ค่ะ
อ่าคุณยายหันหน้าหัน
ขอบคุณครับ
จ้า
หน้าก็หากล่องก็แม่
สาธุอ่ะ
จ้า
ถือของกินนะยายเด้อ
จ้า
ผมอ่ะเดี๋ยวก็ขอลาคุณยายไปก่อนเด้อสาธุยายโชคดีสุขภาพแข็งแรงเด้อยายเด้อ
จ้า จ้า จ้าเหมือนกัน เดินทางก็ให้ปลอดภัยตลอด
สาธุ สาธุสาธุยาย
แล้วก็กดติดตามที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับ